สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีตอนเที่ยงๆ นะครับพี่น้อง เที่ยงนี้ครับ มาเปิดราคางัวอยู่กลางทุ่งนาเลยครับ อยู่คอกงัวพ่อจ่อยครับพี่น้องครับ พิกัดบ้านสหกรณ์นิคมนะครับ ตำบลนาหว้า อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญครับ พ่อจ่อยนะครับ จะแบ่งปันงัวแม่ลูกสองโคมนะครับ บรรยากาศสะลึมสะลือนะครับ เหมือนฝนจะตกครับพี่น้อง เอาฝนมาแล้วนะครับ สองโคมใหญ่ๆ ครับพี่น้องครับ ใหญ่ๆ คือกันเลยครับ เบิ่งแต่ละชุดนำกันครับ มีหลัก 3 กับหลัก 2 ครับ เบิ่งโคมใหญ่ก่อนครับ สมัยก่อนงัว 6-7 หมื่นพี่น้องเอ๋ย มื้อนี้เปิดถูกๆ นะครับ เอาโคมที่ 1 ครับ เป็นงัวแม่ลูก ลูกโตผู้นะครับ แม่สูง 145 บวกลบครับ อ้วนๆ ตันๆ พี่น้องเอ๋ย ลูกเพิ่นนะครับ วัย 1 เดือนพอดีครับ กำลังกินนมแม่อยู่ นี่พี่น้องเบิ่งแม่เพิ่น ปื๊ด มาอ้วนคักแท้ อ้วนแฮงพี่น้องเอ๋ย แม่สูง 145 ครับ แม่ลูก ลูกตัวผู้นะครับ โคมที่ 1 นะครับ พ่อจ่อยเปิดในราคานะครับ 39,000 นะครับ ส่งฟรี 150 กิโลครับ 39,000 พี่น้อง ต่อรองได้นะครับ ประกันตำหนิให้ครับ ค่าทกค่าถอนประกันให้ครับ สูงสุดประกันให้นะครับ ทกถอนประกันให้ 15 มื้อครับ แม่สูง 145 บวกลบครับ ต้องบอกว่าอ้วนแฮงพี่น้องเอ๋ย แต่แม่ก็ 30,000 กว่าแล้วครับพี่น้อง ลูกเพิ่นเป็นลูกหลอดนะครับเด้อ ได้ 1 เดือนนะครับ แต่ว่าพ่อจ่อยบ่ได้มานำนะครับ วัย 1 เดือนพอดี กำลังกินนมแม่อยู่ แม่เพิ่นจมูกดำ คลิปหูดำครับ ลำโตยาว หนาเลิกนะครับ เหมาะสำหรับเอาเป็นแม่พันธุ์ รายละเอียดนะครับ พ่อจ่อยคุยกับพี่จ่าแล้วนะครับ นี่ลูกชายก็วิ่งหมองแต้มหมองหนังครับพี่น้องครับ แม่เครื่องดำ อ่ะ ผมมองให้เบิ่งความอ้วน โตจริงนี่อ้วนแฮงพี่น้อง อ้วนอีหลี นี่ครับ โคนหางเป เครื่องดำ พวงหางดำนะครับ นมสี่เต้า น้ำนมดีพร้อม ลูกตัวผู้ครับ สูง 145 นะครับ ผู้ใดหาแม่บอกแม่พันธุ์ นี่ครับ ลูกเพิ่นก็สามารถไปเป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูงได้เด้อพี่น้อง แข้งขาหยิบใหญ่นะครับ นี่หน้าตานะครับ บรรยากาศเที่ยงๆ ครับพี่น้อง เอาแฮง ฮ้อนแฮง นี่พี่น้อง เบิ่งเนื้อหนังเพิ่น เฮ้ย แม่เพิ่นมาโพด 39 ครับ ต่อรองได้ งัวค่อนข้างจะอ้วนนะครับ อ้วนและก็ใหญ่ นี่พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ โตจริงนี่พี่น้องเอ้ย สิฮู้เลยว่าอ้วนตึบเลย เลิกพร้อมงัวตัวนี้นะครับ ลูกกินนม อ่ะ แม่สูง 145 ครับ งัวลูกสองยืนนะครับ ลูกใส่ไว้ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ ป๊าด แข้งขาพี่น้องเบิ่งนะครับ หน้าดกโหนกครับ บ่มีหม่องแต้มหม่องด่างครับ นี่กินนมเต้าเต้าอยู่ น้ำนมแม่ดีดี นี่ครับ หนังหนาดี แม่เพิ่นก็ได้ เอาเป็นโคมแรกนะครับ 39 ห้อง ส่งฟรี 150 กิโลครับ ใกล้ๆ ขี่รถมาเบิ่งเอาครับพี่น้อง ใกล้ๆ ขี่รถมาดูเอานะครับ นี่ผู้ใดหาแม่บอกแม่พันธุ์ใหญ่ๆ จังซี่ สูง 145 บวกเลยครับพี่น้อง พูดบวกก็ดอกนะครับ บวกๆ ได้แหละ นี่ครับ เลิกๆ จังซี่ละแม่เพิ่น เบิ่งหลายๆ มุมนะครับ ดูหลายๆ มุม นี่หน้าตาแม่เพิ่นนะครับ จะให้เบิ่งความลึกของแม่เพิ่น เพิ่นครับเห็นบ่ นี่ครับหน้าไหลใหญ่ๆครับลึกๆ เดี๋ยวให้เบิ่งยางจักหน่อย ไปลูกไปย่างไปจักหน่อย เฮ้ยหนาเต็บพี่น้องเลย ครับไปพ่อจ่อยจูงย่างจักหน่อยครับเพิ่นกินนมมันจักสิเพิ่นสิย่างให้หรือบ่ล่ะ
แค่ดอกนี่
สนใจโทรมาหาพ่อจ่อยได้นะครับพี่น้องครับ นี่หลัง น้ำนมดีดี นะครับไปย่างไปทางใดอ่ะทางพุ่นก็ได้เอาย่างไป นะครับของเชือกบ่
ของลูก
ไปจะย่างให้บ่ล่ะ นี่ครับ ต่อไปนะครับ ไปเบิงโคมที่สองเลยครับ โคมที่สองครับ เป็นงัวแม่ลูกลูกตัวผู้นะครับ ลูกวัย3-4 เดือน แม่สูง148บวกลบครับ เป็นงัวลูกสองนะครับ เปิดเบาๆนะครับ เปิดไว้27,000นะครับ ต่อรองได้ครับ แม่ตัวใหญ่เนี่ยพี่น้องสูง148ครับ เป็นงัวลูกที่สองยืนครับ ลูกวัยประมาณ4 เดือนนะครับพี่น้อง เอาแม่กับบ่แน่ใจว่าสมมาหรือยังครับ กินยาดีดีดอกพี่น้องเอ้ยนิสัยดีพร้อม สี มุมหมักตาล สีมุมหมักตาล นี่ครับแม่สูง148ครับ นี่ลูกชายเพิ่นหู้หูพี่น้อง แม่ลูกนี่หูแห้ง นะครับทกถอนประกันให้15 มื้อครับ ส่งฟรี150กิโลนะครับ นี่แม่ลูกลูกตัวผู้ นะครับ แม่ลูกลูกตัวผู้ แม่เพิ่นครับจมูกดำบ่ฉีกครับใบหูบ่ฉีกเขาใบแตงครับเดิมๆนะครับเดิมทุกอย่างสีมุมหมักตาลครับสีดำแดง สูง148นะครับลูกชายเพิ่นนะครับ ส่งฟรี150โลนะครับ แม่ลูกลูกตัวผู้นะครับ นมแม่เพิ่นสีเต่าบ่มีติงครับ เครื่องดำครับพ่วงหางดำแม่เพิ่น บ่แน่ใจว่าเขาสมมาหรือยังนะครับเบิ่งทองเพิ่น บรรยากาศเที่ยงๆนะครับ ท้ายแล้วก็สิเอาเพิ่นกินหญ้านะครับ นี่งัวจับได้ใบได้ทั้งสองโคม ท้องเต็มไปละนะครับอ่ะฟันดีจับดีจับอยู่หมองนึงครับนะครับแม่เพิ่น เล็บก็เท่างามนะครับนมสีเต่าน้ำนมดีครับ งัวนมงามงามนี่ใหญ่148ห้องต้น7 27,000ห้อง นะครับแม่ลูกๆตัวผู้ นี่ลูกชายเพิ่น ลูกชาย นะครับลูกชายเพิ่นกับฟันจับอยู่หมองนึงครับเพื่อกันนะครับ นี่อ่ะนี่ครับ นี่แม่เพิ่นหูเด้อพี่น้องหูหู แต่ลูกชายเบิ้งโซ่อีกฝั่งหนึ่งลูกเนาะ เดี๋ยวผมให้เบิ้งอีกฝั่งหนึ่งนะครับนี่ตัวนี้ก็จะมีปานขาวนิดนึงนะครับ นี่เบิ้งทายางเพิ่น โอ้ตันดีแหละ4 เดือนโอ้ต่างข้อพี่น้องเบิ้ง รอบ่ ตันบ่ลูกชาย อ้วน ไปไปหาแม่บัดนี้พ่อแล้วโซ่โต หูไหลพี่น้องเอ้ยหูหู อ้วนอ้วนเป็นอ้วน อ้วนตุปุอยู่ อ้าวแม่สูง148ครับเป็นงัวลูกที่สองนะครับสนใจโทรมาหาพ่อจ่อยได้ พิกัดบ้าน สหกรณ์นิคมนะครับตำบลหน้าหว่าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับนี่แม่เพิ่น นะครับเพิ่นไปหาน้องแล้ว ไปะจุงยางจังหน่อยครับพ่อจ่อย เรียบร้อยนะครับ39,000กับ27,000นะครับ อ่ะเบอร์ไลน์กับเบอร์โทรครับเฟซบุ๊กเอพี่จ่าขึ้นให้นะครับ สวัสดีครับผม